อิหร่านไม่ต้องการเห็นการทำสงคราม หรือไม่ต้องการเปิดศึกสงครามใหญ่ นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย เมื่ออิหร่านถูกตอบโต้ถูกโจมตีผมคิดว่าอย่างไรเสียเนี่ยอิหร่านก็ต้องเอาคืนเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยนะฮะอิหร่านก็จะกลายเป็นประเทศที่ไม่น่าเกรงขามและสถานการณ์การถูกโจมตีอย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะเพราะฉะนั้นวันนี้อิหร่านไม่ต้องการเปิดสงครามหรอกครับนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่เงื่อนไขของการเจรจาพูดคุยขณะนี้ในดินแดนฉนวนกาซาว่าจะสามารถจบลงได้หรือไม่ แต่ถ้าหากว่าการเจรจามันล้มเหลวตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่ากลุ่มที่เป็นพันธมิตรทั้งหมดของอิหร่านนะที่เป็นกลุ่มติดอาวุธทั้งหลายเนี่ยนะฮะก็คงจะใช้วิธีในการตอบโต้โดยการสร้างความร่วมมือระหว่างกันโดยมีอิหร่าน back up อิหร่านอาจจะไม่โจมตีโดยตรงนะเพราะว่าการโจมตีโดยตรงเนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงที่จะเปิดศึกสงครามใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกกลางได้
ค่ะอาจารย์เมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องของฝั่งอิหร่านกันไปแล้วนะคะก่อนหน้านี้มีอีกประเด็นนึงค่ะอาจารย์ที่ทางคุณอาลีโมฮัมหมัดนะคะในนี้นะคะโฆษกกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามของอิหร่านนะคะก็คือเขาก็ได้ออกมากล่าวว่า ฝั่งอิหร่านเองเนี่ยก็จะไม่รีบโจมตีนะคะอิสราเอลเพราะว่าเขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังรอก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังรอเวลาอยู่อาจารย์มองว่าณตอนนี้ค่ะท่าทีของอิหร่านเองเนี่ยเขา คือหลายคนก็มองว่าอิหร่านอาจจะมีการเข้ามาร่วมในการทำสงครามครั้งนี้อย่างเต็มตัวแต่ว่าหลายคนก็อาจจะมองไปตามข่าวที่เกิดขึ้นก็คือน่าจะยังไม่มี อาจารย์มองว่ายังไงคะตอนนี้อิหร่านจะมีท่าทีอย่างไรต่อสถานการณ์นี้บ้างคะ
คืออิหร่านเป็นประเทศที่ต้องเรียนว่าเขาไม่ต้องการเห็นการยกระดับของสงครามในภูมิภาคตะวันออกกลาง นะครับอิหร่านกำลังจะเป็นประเทศที่ ฟื้นฟูตัวเองหลังจากที่ตกเป็นเป้าการโจมตีทางเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกามานาน เกิดการคว่ำบาตรอิหร่านมาต่อเนื่องนะครับ อิหร่านกำลังพัฒนาความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆในภูมิภาคและนอกภูมิภาคนะคือหมายความว่าก่อนหน้า นี้ที่อิหร่านถูกโดดเดี่ยวเนี่ยนะฮะโดยมีสหรัฐอเมริกาพยายามที่จะทำให้อิหร่านถูกโดดเดี่ยวจากประชาคมโลกเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จนะและตอนหลังเนี่ยนะฮะประชาคมโลกก็มองอิหร่าน ในเชิงบวกมากยิ่งขึ้น นะครับหลังจากที่อิหร่านถูกแปะป้ายนะว่าเป็นผู้สนับสนุนการก่อการร้ายเป็น ตัวก่อปัญหาของภูมิภาคตะวันออกกลางอะไรต่างๆนะครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยภาพลักษณ์ของอิหร่านเนี่ยดีขึ้นมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นอิหร่านไม่ต้องการเห็นการทำสงคราม หรือไม่ต้องการเปิดศึกสงครามใหญ่ นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย เมื่ออิหร่านถูกตอบโต้ถูกโจมตีนะครับ ในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะผมคิดว่าอย่างไรเสียเนี่ยอิหร่านก็ต้อง เอาคืนนะฮะเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยนะฮะ อิหร่านก็จะกลายเป็นประเทศที่ไม่น่าเกรงขามและสถานการณ์การถูกโจมตีอย่างนี้ก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้นอิหร่านยังไงเสียเนี่ยเขาต้อง โจมตีตอบโต้กลับนะเพียงแต่วิธีการและเวลานั้นเนี่ยนะฮะเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่ทราบดีนะแต่สิ่งที่เราเห็นในขณะนี้ก็คือว่า อิหร่านกำลังรอ นะฮะรอการเจรจาหยุดยิงในดินแดนฉนวนกาซาว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ นะครับคืออิหร่านเนี่ยได้ออกมาพูดก่อนหน้านี้นะครับว่า อิหร่านเนี่ย จะไม่โจมตีจะไม่ตอบโต้อิสราเอลถ้าหากว่ามันมีการทำข้อตกลงหยุดยิง ในดินแดนฉนวนกาซา นะซึ่งผมก็เชื่ออย่างนั้นนะครับว่าอิหร่านคงจะไม่ตอบโต้โจมตีอิสราเอลในช่วงเวลานี้ นะครับ แล้วถ้าหากว่าข้อตกลงหยุดยิงมันถูก implement มันมีการลงนามระหว่างการมันประสบความสำเร็จเนี่ยผมคิดว่า นั่นคือชัยชนะของอิหร่านด้วย นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า สถานการณ์วิกฤตที่มันเกิดขึ้นในดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยประชาคมโลกให้ความสนใจแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยเรื่องวิกฤตมนุษยธรรม โลกมุสลิมทั้งหมดเนี่ย รู้สึกสงสารคนในดินแดนฉนวนกาซารู้สึกโกรธแค้นนะครับที่ ประชาชนคนที่นั่นถูกถล่มโจมตีจนกระทั่งมีคนเสียชีวิตจำนวน 40,000 50,000 คนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอิหร่านเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะนำไปสู่การทำข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยนะฮะผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยอิหร่านจะพอใจและอิหร่านจะ พูดได้เต็มปากว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันให้เกิด การ ทำข้อตกลงหยุดยิงในดินแดนฉนวนกาซานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่า คำถามว่าอิหร่านจะตอบโต้หรือไม่เมื่อไหร่เนี่ยนะฮะก็คงจะต้องดูผลจากการพูดคุยเจรจาหยุดยิงในดินแดนฉนวนกาซาที่จะเกิดขึ้นในกรุงไคโรในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะก็คืออาจารย์มองว่า ถ้าเทียบกันระหว่างท่าทีหรือว่าเปอร์เซ็นต์ที่ทางอิหร่านจะ เรียกว่าทำให้สงครามนี้มันรุนแรงขึ้นกับท่าทีที่ทางอิหร่านจะสนับสนุนการเจรจาให้หยุดยิงอาจารย์มองว่าอิหร่านก็ยังคงสนับสนุนให้หยุดยิงมากกว่าถูกไหมคะ
แน่นอนแน่นอนนะครับนั่นคือผลประโยชน์ของอิหร่านเองแล้วก็จะทำให้ ประชาคมโลกมองอิหร่านในฐานะที่ตัวแสดงที่มีเหตุมีผลมีตรรกะ นะครับแล้วอิหร่านเองเนี่ยก็จะ สามารถเสริมภาพลักษณ์ของตัวเอง นะในสายตาของโลกมุสลิมได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะทำให้นโยบายการต่างประเทศของอิหร่าน ที่ดำเนินการมาตลอดหลายปีในเรื่องของ การแก้ปัญหาการถูกโดดเดี่ยวการ แก้ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านการฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะเพราะฉะนั้นวันนี้อิหร่านไม่ต้องการเปิดสงครามหรอกครับนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่เงื่อนไขของการเจรจาพูดคุยขณะนี้ในดินแดนฉนวนกาซาว่าจะสามารถจบลงได้หรือไม่ตรงนั้นเนี่ยคือเงื่อนไขสำคัญแต่ถ้าหากว่าการเจรจามันล้มเหลวนะฮะแล้วบลิงเคนก็บอกว่ามันเป็น last chance ละ นะมันเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าอิหร่านและพันธมิตรก็คงจะคิด แผนในการที่จะตอบโต้ นะครับ จะเป็นลักษณะของการตอบโต้แบบ collective ก็คือการรวมกลุ่มกัน กลุ่มที่เป็นพันธมิตรทั้งหมดของอิหร่านนะที่เป็นกลุ่มติดอาวุธทั้งหลายเนี่ยนะฮะก็คงจะใช้วิธีในการตอบโต้โดยการสร้างความร่วมมือระหว่างกันโดยมีอิหร่าน back up อิหร่านอาจจะไม่โจมตีโดยตรง นะเพราะว่าการโจมตีโดยตรงเนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงที่จะเปิดศึกสงครามใหญ่ในภูมิภาคตะวันออกกลางได้นะครับ
ค่ะอาจารย์ ทีนี้ก็มีอีกประเด็นหนึ่งค่ะอาจารย์ที่หลายคนก็มองว่าหรือว่าณตอนนี้ค่ะสถานการณ์แบบนี้ฮิซบอลเลาะห์ต้องการที่จะดึงเลบานอนเข้ามาร่วมรบกับอิสราเอลหรือเปล่าอาจารย์มองประเด็นนี้ว่ายังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วฮิซบุลลอฮ์เองเนี่ยผมคิดว่าเขาก็มีข้อจำกัดอยู่ นะครับเขาเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลเลบานอน เขามีกองกำลังทหารที่มีศักยภาพมากกว่ากองทัพของเลบานอน นะฮะแล้วเขาก็รู้ดีนะฮะว่าประเทศเลบานอนขณะนี้เนี่ยเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจขนาดไหน ประเทศใกล้จะ ล่มสลายในเรื่องของเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็การเมืองของเลบานอนเองเนี่ยก็ยังไม่มั่นคงยังไม่มีเสถียรภาพนะจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยเลบานอนก็ยังไม่สามารถที่จะตั้งรัฐบาลได้ นะฮะประชาชนคนเลบานอนเองเนี่ยเป็นผู้ที่ผ่านประสบการณ์ของสงครามกลางเมืองที่ดุเดือดยาวนานในภูมิภาคตะวันออกกลาง นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฮิซบุลลอฮ์ทราบดีว่า ไม่มีใครในประเทศเลบานอนต้องการเห็นสงคราม นะครับ ฮิซบุลลอฮ์ไม่ต้องการสงครามกับอิสราเอลนะแต่ว่าอันเนื่องมาจากว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในดินแดนฉนวนกาซาตลอดรวมถึงการที่ฮิซบุลลอฮ์เองเนี่ยนะฮะเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของประเทศอิสราเอลเนี่ยว่ามันให้ ฮิซบุลลอฮ์ต้องพยายามนะครับที่จะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะเพื่อที่จะหยุดยั้ง อิสราเอลไม่ให้ดำเนินการในลักษณะที่ขยายความรุนแรงหรือขยายสงครามออกไปเรื่อยๆนะวันนี้เราจึงเห็นการตอบโต้ของฮิซบุลลอฮ์เข้ามายังในประเทศอิสราเอลเป็นระยะระยะนะเพียงแต่ว่าการตอบโต้ของฮิซบุลลอฮ์นั้นเนี่ยนะฮะตลอดช่วง10 เดือนที่ผ่านมาถ้าคุณโฟนสังเกต ก็จะเห็นได้ว่าเขาจะปฏิบัติการแบบจำกัดนะฮะคือไม่ต้องการเห็นการ ทำลายล้างที่มันเกิดความเสียหายในประเทศอิสราเอลอย่างใหญ่หลวง นะเพราะว่านั่นจะทำให้ เป็นข้ออ้างของอิสราเอลในการเข้ามาเปิดศึกสงครามในประเทศเลบานอนนะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือว่า ฮิซบอลเลาะห์ไม่ต้องการดึงประเทศเลบานอนเข้ามาสู่สงครามใหญ่ นะแต่ว่ามันมีเงื่อนไขที่ ดินแดนฉนวนกาซา นะครับแล้วก็การเป็นปรปักษ์กับอิสราเอลเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ฮิซบุลเลาะห์ ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะอาจารย์ทีนี้ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะหลายคนก็มองว่าอยากให้นานาชาตินะคะเข้ามาร่วมนะคะร่วมมือกันในการที่จะหาวิธีในการจะเจรจาหยุดยิงหรือว่าอาจจะมีวิธีใดก็ตามที่จะมาช่วยเหลือให้การเจรจาหยุดยิงมันเกิดขึ้นแต่ก็มีอีกหลากหลายมุมมองที่มองว่าทำไมนานาชาติถึงอาจจะยังไม่สามารถ ลงมือหรือว่าทำอะไรที่เห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมาได้อย่างชัดเจนหรือว่านานาชาติอาจจะยังไม่สามารถที่จะทำให้ข้อตกลงตรงนี้มันออกมาสำเร็จได้อาจารย์มองว่า นานาชาติในตอนนี้ค่ะเขามีท่าทีต่อสถานการณ์ตอนนี้อย่างไรบ้างหรือว่ามันพอจะมีปัจจัยไหนไหมที่ทำให้การเจรจาหยุดยิงที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยค่ะมันออกมาง่ายขึ้นคะอาจารย์
คือ พูดถึงในระดับเวทีสหประชาชาติเนี่ยนะผมคิดว่ามันมีความพยายาม นะครับของแม้แต่ตัวของเลขาธิการของสหประชาชาติเองเนี่ยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลอยู่หลายครั้งนะครับ มีความเคลื่อนไหว ของสหประชาชาติของกลุ่มประเทศในโลกที่3อีกจำนวนหนึ่งนะครับในการพยายามที่จะหยุดสงครามนะฮะแต่ว่าการเดินหน้าการเคลื่อนไหวต่างๆดังกล่าวเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันไม่มีพลัง นะครับประชาคมโลกที่เราพูดถึงแล้วก็มีพลังในการที่จะแก้ปัญหาหยุดสงครามในดินแดนฉนวนกาซาได้เนี่ยก็คือ UNSC นะคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติซึ่งมีสมาชิกถาวรอยู่5ประเทศ นะฮะกลุ่มนี้เนี่ยคือกลุ่มที่ตัดสินอนาคต หรือตัดสินชะตากรรมสันติภาพหรือสงครามของโลก นะครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าอุปสรรคปัญหาของ UNSC นั่นก็คือความแตกแยกของบรรดามหาอำนาจที่เป็นสมาชิก ที่เป็น permanent five นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐอเมริกาจีนรัสเซีย นะครับจีนกับรัสเซียเนี่ยค่อนข้างที่จะยืนอยู่ ตรงกลางในลักษณะที่ต้องการเห็นการหยุดยิงเห็นการแก้ปัญหาปาเลสไตน์แบบ two state solution เห็นมติในการที่จะหยุดทำสงครามในดินแดนฉนวนกาซา แต่ปัญหาก็คือว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ย ได้ใช้สิทธิวีโต้ระงับ มติทุกมติ นะที่ UNSC ออกมาในลักษณะของต้องการให้มีการหยุด การทำสงครามในดินแดนฉนวนกาซา นะผมกำลังจะบอกว่าในขณะนี้ทั่วโลกส่วนใหญ่เนี่ย มีความพยายามนะที่จะหยุดทำสงครามในดินแดนฉนวนกาซาแต่ปัญหาก็คือว่ามหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของโลกขณะนี้เนี่ยอยู่ฟากอิสราเอลและไม่ต้องการเห็นการ ทำให้ อิสราเอลเนี่ยต้องเสียหน้าหรือว่าต้องสูญเสีย นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาสำคัญนะคือขณะนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าประชาคมโลก เอื้อมระอากับสงครามที่มันเกิดขึ้นนะเพียงแต่ว่า มันยังไม่มีพลังมากพอที่จะผลักดันให้เกิดการหยุดยิงในดินแดนฉนวนกาซา นะฮะท่ามกลาง การที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยให้การสนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่ล่าสุดคือการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้อนุมัติ การขายอาวุธให้กับอิสราเอลจำนวนเยอะ นะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยระเบิดที่ใช้ในดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยเป็นระเบิดของสหรัฐอเมริกาทั้งสิ้นเลย นะครับคือผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะฮะถ้าสหรัฐอเมริกาใช้ อิทธิพลอำนาจของตัวเองอย่างจริงจัง ในลักษณะของการงดการส่งอาวุธให้กับอิสราเอลเนี่ยแค่นี้เนี่ยนะฮะผมคิดว่ามันจะสามารถ ทำให้อิสราเอลหยุดทำสงครามในดินแดนฉนวนกาซาได้เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่เห็นท่าทีของสหรัฐอเมริกาที่จะเดินไปในทางนี้